ปู่พลนะครับ ขอต้อนรับสู่สวนผักทุลักทุเล สวัสดีและทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพามารีวิว โรงผักที่รีโนเวทใหม่นะครับ ตอนนี้ แปลงกลางผมก็ ทำเรียบร้อยแล้วก็ลง ต้นกล้าคะน้าเคลใบหยิกแล้วนะครับ ส่วน รอบๆผมก็จะโรยฟางแล้วก็อันนี้จะเป็นเมล็ดคะน้ายอดนะครับที่ผมหว่าน ในระหว่างที่รอ เจ้าคะน้าเคลโตนะครับ ก็จะ เก็บ คะน้ายอดไปรับประทานได้นะครับ ก็เลยใช้พื้นที่ ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยการ หว่านเมล็ด คะน้ายอด ลงไปก่อนนะครับ ส่วนแปลงนี้ที่ผม พัก กล้าคะน้าใบหยิกก็ก็มีการหว่านคะน้ายอดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะเก็บ ต้นคะน้ายอดนี้ไปรับประทานนะครับ แล้วก็จะมีต้นกล้าคะน้าใบหยิกที่ เริ่มแข็งแรงนะครับ ก็จะย้ายลงถุงนะครับ แล้วก็ส่วนแปลงนี้ก็อาจจะ ปลูกระยะ คะน้าเคลให้มีระยะห่างนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เหมือนพักกล้าไว้ในแปลงนี้นะครับ ก็ ต้นไหนแข็งแรงก็จะ ใส่ถุงหรือเอาไปปลูกในแปลงอื่นนะครับ ส่วนคะน้าเคลใบหยิก ชุดแรกนะครับที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ จะเห็นได้ว่า เริ่มที่จะงามนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็คือโดนแดดรำไรนะครับ โดนแดดไม่มากนะครับ ก็ งามดีนะครับ คะน้าเคลไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ ชอบแสงแต่ไม่ชอบอากาศร้อน แต่ก็สามารถอยู่ในจุดที่มีแดดรำไรได้นะครับ ส่วนเคลต้นนี้ก็เป็นต้นที่ทดลองปลูกในกระถางรดน้ำเองนะครับ อยู่ในขั้นตอนการทดลอง แล้วก็ โรงเรือนโดยรอบๆนะครับ ก็พยายามทำให้มัน โล่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกล้าที่ลง ในแปลงนี้นะครับ ก็เริ่มฟื้นตัวแล้ว ดินในส่วนนี้นะครับ ดินดินที่เป็นพื้นจะเป็นดินถมเป็นดินเหนียวนะครับ ก็ อาจแต่เป็นดินถมที่ถมนานแล้ว ส่วน ดินในแปลงนี้ผมก็ขุด ดินอีกจุดหนึ่งมามาลงนะครับ จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ แสงแดดก็จะ โดนเต็มวันนะครับ ส่วนตะข่ายนี้ก็เป็น ในส่วนที่มีอยู่แล้วที่ผมบอกว่าจะตัดให้สูงขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราสามารถที่จะ ปลูก ไม้เลื้อยนะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้านบนได้นะครับ โดยแปลงคะน้าเคลนี้อาจจะปลูกไม้เลื้อย ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการแสง มากกันนะครับ ก็อาจจะปลูกเป็นแตงโมหรือเมลอนนะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นไปด้านบนแต่จะไม่ปลูกเยอะนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลกับการบังแสงในแปลงอื่นนะครับ เพราะช่วงช่วงหน้านี้คือแดดจะทะแยงนะครับ ก็ถ้าปลูก สูงก็แปลงด้านด้านขวานะครับ ก็อาจจะโดน บังแสงได้นะครับ ก็จะเป็น สภาพโรงเรือนโดยรอบนะครับ ด้านนอกก็ ปลูกข้าวโพดไว้นะครับ ส่วนทางเดินนี้ก็เดี๋ยวจะ เทปูนนะครับ ตอนนี้ก็มีเวลาก็จะค่อยๆปรับนะครับ ด้านนอกนี้ก็ ตั้งใจว่าจะใช้อิฐบล็อก ทำทางเดินลงไปนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ส่วนด้านนอกโรงเรือนก็จะมีต้นองุ่นนะครับ ซึ่งซึ่งนก นกประหลอดนะครับรังนี้จะเป็นนกประหลอดมาทำรัง แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรังอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ องุ่นก็เลื้อยขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับ ส่วนรังด้านบน น่าจะเป็นนกเขานะครับ ไม่แน่ใจแต่เห็นไข่เป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ก็เลยปล่อยให้นกเขาอยู่ไปก่อนนะครับ ส่วนต้นฝรั่งกิมจูนี้ก็ก่อนนี้ไม่ได้อยู่ในโรงเรือนนะครับ พอดี โรงเรือนเก่าก็จะทำแคบนะครับ แล้วทีนี้ผมขยายโรงเรือนมาถึงกำแพงก็เลยกลายเป็นว่าต้นฝรั่งอยู่ในโรงเรือนนะครับ ก็ปล่อยจะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงหอมแบ่งนะครับ ที่ออกดอกแล้ว ผมไม่ได้เด็ดดอกออกนะครับ มันจะชะงักนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะ มันมีปริมาณเยอะนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น หัวไชเท้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเคยหว่านเมล็ดไว้มันไม่ขึ้นนะครับ ก็มีขึ้นแค่ต้นเดียว ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่า ส่วนร่องตรงนี้นะครับก็ จะขุดให้เป็นร่องขังน้ำไว้นะครับ ก็ อาจจะปลูกวอเตอร์เครสนะครับ เพื่อไม่ให้เสียพื้นที่นะครับ เวลารดน้ำแล้วน้ำมาขังก็จะให้ขังไว้ตรงนี้แล้วก็ปลูกวอเตอร์เครสนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็มีการเพาะเคลเพิ่มนะครับ จะเป็นเคลแดง เป็นไซบีเรียนเคล แล้วก็ ไดโนเสาร์เคลนะครับ เดี๋ยวถ้ามีการ อัปเดตโรงเรือนใหม่จะมานำเสนออีกทีนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีคลิปใหม่ๆผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ